สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ แหมวันนี้ รีวิวมีดท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศจะครึ้มหน่อยนะครับแสงไม่ค่อยมีนะครับรูปมีดก็อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับเป็นมีดด้ามประกบนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับทั้งหมดเป็นเหล็กแหนบเลยนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม ครับวันนี้นะครับมากับราคาพิเศษเลยนะครับ ราคาพิเศษทั้งหมดนะครับแต่ละเล่มครับราคา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท พร้อมส่งและเก็บเงินปลายทางนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูเล่มที่1กันนะครับ นี่ครับ แสงได้พอดีครับ เล่มที่1ครับเป็นทรงแคมป์นะครับแล้วก็ ออกไปทางโบวี่นิดๆนะครับสวยงามมากนะครับเนี่ยครับ เล่นลูกเล่นตรงหลังนี่ด้วยครับเนี่ยครับแต่งหลังนะครับ สวยนะครับ เหมือนคล้ายๆกับคมหลอกนะครับนี่ครับคมหลอกแต่จริงๆไม่คมนะครับ ทำเป็นคมหลอกเฉยๆนะครับ ใบยาวนะครับโดยประมาณนะครับอยู่ที่10นิ้วนะครับ สายปานกลางพอดีเลยนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับ อยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันโดยประมาณนะครับ 6.5 มิลครับ ครับประมาณ 6.5 มิลนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ สวยนะครับ นี่ครับดูการปาดผิวครับ ปาดผิวสวยงามนะครับ ไม่มีที่ตินะครับ แล้วก็ไม่มีตำหนิด้วยนะครับ เล่มที่1นะครับ 1,300 บาทครับ เล่มที่2ครับ ตอนนี้ออกทางทรงอีเน็บนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ 10.5 นะครับ 10.5 นิ้วนะครับ ส่วนที่กว้างที่สุดนะครับอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลไล่ปลายครับ แล้วก็ แต่งนะครับแต่งหลังนะครับเป็นคมหลอกนะครับนี่ครับ ถ้าดูมุมนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ เรียบมาครับเรียบมาแล้วก็ตรงนี้ เว้าครับ แต่งคมหลอกไว้ที่สันนะครับ ปาดผิวสวยงามทั้งสองข้างนะครับ ด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมด5จุดนะครับเป็นหมุดทองเหลืองอยู่ 3.1 2 3นะครับหมุดโมเสส1จุดนะครับสวยงามนะครับหมุดโมเสสแล้วก็เป็นหมุดรูร้อยเชือกนะครับ1รูนะครับ นี่ครับ เล่มที่2นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพช้าๆกันนะครับ เล่มที่2 1,300 บาทพร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางครับ มาดูเล่มที่3กันต่อนะครับ เล่มที่3นะครับ ความยาวอยู่ที่ 10.5 ครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นะครับ สันอยู่ที่ เหมือนจะ7หรือเปล่านะครับ6 มิลนะครับ6 มิล ประมาณ6 มิล 6.5 มิลนะครับนี่ครับ งานตีไล่ปลายนะครับ ฝนก็ตกนะครับตอนนี้นะครับ นี่เล่มที่3นะครับ ไม่มีตำหนินะครับด้าม นี่ครับ ไม้พยุงนะครับ เอามาดูเล่มที่4กันต่อนะครับ เล่มที่4นะครับโอ้ สวยงามนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 2.1 นะครับ สันอยู่ที่ 6.5 มิลนะครับเกือบ7 มิลนะครับไล่ปลายนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้ามนะครับ เล่มที่4นะครับ 1,300 บาทนะครับผม มาดูเล่มที่5นะครับ จะขยับ ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เล่มที่5นี่ก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นมาละนะครับนี่ทรงใหญ่นะครับเป็นทรงอีเน็บนะครับ11 นิ้วนะครับผม ก็จะยาวขึ้นมานะครับ กว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับผม สันอยู่ที่6 มิลไล่ปลายนะครับ เรื่องการปาดผิวเก็บผิวนะครับ สวยงามนะครับทุกเล่มเลยนะครับนี่ครับทั้งสองด้านด้านนี้นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำนะครับ การเก็บด้ามนะครับไม่ทำด้ามหนาและเป็นเหลี่ยมนะครับเหมือนของเจ้าของอื่นนะครับ นี่ครับเราเก็บ ด้ามนะครับด้ามมนนะครับสวยนะครับ จับแล้วมันจะไม่เจ็บมือนะครับ ยาว11นิ้วนะครับ เล่มที่5 1,300 บาทแค่นั้นเองครับถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ 1,500 นู่นแหละครับ ฝนตกเริ่มหนักแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปครับ2 4 6 7 2 4 6เล่มที่6นะครับ ตัวนี้ก็จะออกเป็นทรงแคมป์ออกเป็นโบวี่นะครับเป็นปลายแหลมๆครับ แหมฟ้าร้องเลยนะครับ ความยาวอยู่ที่ 11.5 นะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2.1 ส่วนที่กว้างที่สุด 2.1 นิ้วนะครับ สันก็ประมาณ6 มิลไล่ปลายครับ เล่มนี้แล้วแต่ความชอบนะผมว่าไปก่อนในเล่มนี้ครับสวยนะครับ มาดูเล่มสุดท้ายครับ เล่มสุดท้ายนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ 11.5 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 นะครับ สันนะครับอยู่ที่ 6 มิลนะครับ1,300 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับผม ให้ดูผิวอีกด้านครับ โอเคนะครับตอนนี้ฝนก็ตกมาเยอะแล้วครับ เดี๋ยวไม่จะเป็นสนิมนะครับก็ ทั้งหมดเพื่อนๆสนใจเล่มไหนนะครับค่อยๆดูวิดีโอ รายละเอียดก็ตามในแต่ละเล่มแต่ละเล่มนะครับ 1,300 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับวันนี้ขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ